ก็เซ็กซี่ฝากให้ก้อนเล่นเล็กช่วงนี้กันแล้วกัน
เท่าแต่ว่ายังงามบ่ตี
ยังสวย แต่ว่าแต่ว่าไหนใครดู เอ็ม วี แล้วยกมือขึ้น
เป็นยังไงใน เอ็ม วี นั่นเท่าอีหลีบ่ตัวจริงก็ใน เอ็ม วี เขาคือกันบ่ครับผม
โอ้ย คนภูมิงามๆสิไปแต่งให้มันเถ่ามันก็สิคือสบอ
<laughs>
ไอ้จะไหนมันก็เถ่าไอ้ซ้ำนั่นล่ะ
แม่นบ่
เออ
หนีฟ้าลาพุ่นเด้ขอบพระคุณครับ
แต่ว่านางเอก เอ็ม วี สวยๆนะคะ ดูแล้วค่ะดูแล้ว
แม่นพี่ดูใช่ไหมครับ
ดูแล้วค่ะ
พี่มีความรู้สึกยังไงครับผม
นางเอก เอ็ม วี สวยมากค่ะแต่ว่าบักนักร้องไม่ได้เรียกเลยไม่เป็นตาสีแตกเลย
เหรอ <laughs>
<laughs> มาลองไอ้บ้านก้างลองชดชดมานี่ลองชดชด
สาธุ เอาขออนุญาตลองก่อนเนาะค่ะเนาะ
โอเค
ครับผม
ค่ะ
มักสาวแก่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะครับผมของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมฝากน้องออกผมออมใจให้พี่น้องเด้อ
อายุช่วยกันค่ะ
เอาแต่ว่ายังงามครับผมร้องได้ร้องช่วยกันนะครับผมลองมาได้กับฟังเสือๆเด้อถึงเจ้าสิเฒ่าแต่เจ้าก็เป็นตาฮักขอบอกกักฮักว่าข่อยลงมักผู้สาวคาราโอเกะถ้าสิว่าจะไก่ก็ปล่อยเขาไปข่อยนั่นบ่แค่อารมณ์มักรุนแม่หัวใจแนวแน่นอเอาผู้สาวสำหน่อยมาสำออยใส่ข่อยหลายคนแต่ใจข่อยมันบ่สนจะมันสุขสันไปลงมักสาวแก่